สวัสดีค่ะ อ๋อ นึกว่าหิมะ นึกว่าหยุดแล้ว ยังตกอยู่ค่ะ แต่ว่า ตกเบาๆ มาเมืองนี้ก็ตั้งใจจะพาไปเก็บเห็ดเบิร์ชโพลีพัวบนเขา แต่พอมาถึงแล้วสภาพก็คือจะมีหิมะคลุมพื้นอยู่แบบนี้ จึงไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่คุ้มที่จะปีนขึ้นไปมันเป็นทางที่ลาดมากค่ะ ลาดชันมากเลย ดูสิคะ ดูเขาตรงนั้นนะชันขนาดไหน มันไม่คุ้มที่จะขึ้นไปเพื่อที่จะไปดูเห็ด มันไม่คุ้มเท่าไหร่ ก็เลยไม่ไปดีกว่าค่ะ ลักษณะหิมะวันนี้กับวันที่มีพายุมันจะต่างกัน มันไม่น่าที่จะเล่นเหมือนกับวันที่มีพายุค่ะ โหวันนั้นเห็นปุยหิมะ บนสนามนี้แล้วนะคะ เห็นกองหิมะบนสนามนี้แล้วมันอยากจะเล่นเลย แต่ว่าตอนนี้ไม่อยากเล่นเท่าไหร่ ก็หนาเหมือนกันนะ น่าจะประมาณ2 นิ้วเดี๋ยวต้องไปดูที่เก้าอี้ค่ะ ว่าหนาแค่ไหนที่ตกเมื่อกี้ นี่แหละค่ะ ที่ตกเมื่อกี้ก็ประมาณนิ้วเดียวที่เล่นวันนั้นก็คือตรงนี้แหละค่ะ <laughs> แต่วันนี้ไม่กล้าเล่นเพราะว่ามันไม่ใช่หิมะใหม่ เป็นหิมะเก่าที่ตกทับถมมาหลายๆวันค่ะ แต่เห็นก็ยังอยากเล่นอยู่นะ ลองเดินดูสิ โอ้ยยังอยากจะเล่นอยู่ อยากจะปั้น snowman อีกตัวหนึ่งค่ะ เนี่ยยังเดินเนี่ยยังเดินได้โอ้ยยังเดินได้ น่าเดินค่ะ น่าเดิน ขอโทษนะคะ ไม่ได้ใส่รองเท้าสโนว์มานะ ใส่รองเท้าธรรมดาลงมาค่ะ ดีที่ว่าหิมะไม่สูงนัก ไม่สูงค่ะ แต่ว่าก็ท่วมขอบรองเท้านี้นะ เฮ้ย ชอบมากค่ะ ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาเล่น พรุ่งนี้จะพาไปปั้น snowman ตรงนั้น ดูที่ตรงนี้ค่ะ นี่ เดินได้ ไม่น่ากลัวเหมือนครั้งนั้น เพราะว่าเดินแล้วมันไม่ได้ยุบลงไป โห ตรงนี้ค่อนข้าง คือตรงนี้ นี่ค่ะ มันจะเข้ามาในรองเท้า มันไม่คุ้มค่ะ ที่จะปีนขึ้นไปบนเขา เพียงแค่จะไปเก็บเห็ดยาฆ่าเชื้อเบิร์ชโพลีพัว ยังตัดสินใจยังไม่ไปค่ะ เพราะยังไงก็ยังเป็นเห็ดเดิมเห็ดเก่าของปี 2020 สวยอยู่นะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะรอยที่เดินออกมาเมื่อกี้ อากาศสดชื่นมากค่ะ อากาศนอกเมืองเนี่ย สดชื่นจริงๆ มันจะคนละแบบกับอากาศในเมือง เหมือนบ้านเราค่ะ ความสดชื่นอากาศในกรุงเทพหรือจังหวัดใหญ่กับนอกเมืองออกไปอากาศมันต่างกันก็เหมือนนั่นแหละค่ะ หูยปุยใหญ่นะ หิมะปุยใหญ่นะเนี่ย ถ้าหากตกทั้งคืน พรุ่งนี้มานั่งเล่นได้นะเนี่ยค่ะ ว่าจะพาเดินไปที่ทางรถไฟ แต่วันนี้คงไม่ได้พาเดินไปค่ะ เดินตรงนี้ต้องระวัง เดี๋ยวจะลื่น เมื่อเช้าที่เดินออกมาดูนั้นน่ะ ตรงนี้ยังไม่มีหิมะนะคะ ยังเห็นพื้นปูนอยู่ แต่ตอนนี้หิมะคลุมแล้ว <laughs> โอ้โหปุยใหญ่ดีจังเลย นั่นฟังเสียงหิมะบนใบโอ๊กนะคะ นี่หิมะตกลงมาโดนใบโอ๊กแห้ง ดีจัง เป็นบรรยากาศที่สุดยอดเลยชอบ ถ้าอยู่ในซิตี้นะคะ บรรยากาศแบบนี้ไม่มีหรอก นี่ตรงนี้ก็น่านั่ง นู่นค่ะ หมายถึงตรงใกล้ศาลานะคะ แต่ตรงนี้ยังไม่น่านั่งเท่าไหร่ ฝุ่นมันจะปลิวมาจากถนน อยากเจอแมวดำสองตัวที่ครั้งก่อน หลายเดือนมาแล้วที่มาเมืองนี้ค่ะ แมวดำสองตัว โอ้ ตัวเดียว ตัวเดียว เดินมาหาแล้วร้องเงี้ยวเงี้ยว น่ารัก น่ารัก เดี๋ยวลองดูก่อนตรงนี้ ตรงนี้ก็เดินเข้าไปอพาร์ตเมนต์ได้ค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าหิมะจะสูงไหม ถ้าสูงมันจะเข้าไปในรองเท้าค่ะ เพราะไม่ได้ใส่รองเท้ากันหิมะมาไงคะ อย่าไปเลย นู่นน่ะ สวยนะนั่นน่ะ โอ้ สวยจังเลย ขออภัยนะคะ ท่านเจ้าที่เจ้าทาง ขออภัยเจ้าที่เจ้าทางบ้านร้างตรงด้านขวามือนี่ค่ะ อุ้ย ตกหนักอยู่นะ พรุ่งนี้ได้เล่นหิมะแน่ๆ เลย ได้เล่นแน่นอนค่ะ <laughs> ชอบ โอ้ สวยจัง นู่นน่ะค่ะ โอ้ สวยจังเลยเนี่ย พรุ่งนี้ได้เล่นแน่นอน ได้เล่นหิมะแน่นอน ในซิตี้ก็ตกนะคะ แต่ว่าป่านนี้คงหยุดแล้วมั้ง สวยนะ โอ้ สวยจังเลย ต้องมองไปที่ใบสน จะเห็นได้ชัดนะคะ ว่าหิมะกำลังตกอยู่ เดินต่อไปสิ เนี่ยเดินง่ายง่าย โหย ไม่เหมือนวันนั้น วันนั้นหิมะถึงเอว เกือบเป็นลม <laughs> เดินเกือบเป็นลมวันนั้นนะคะ โอ้ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าข้างล่าง เดี๋ยวก่อนค่ะ อุ้ย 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 ไม่ได้ ไม่ได้ อย่าเสี่ยง นั่นนะคะ อยากจะรู้ว่าตรงนี้ลึกไหม ลึก น่าจะลึก ลึกค่ะ ลึก ลึก โอ้ ไม่ลึก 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 เพราะข้างล่างเป็นน้ำแข็งแล้วไงคะ ไม่ลึก นี่ ไม่ลึกค่ะ แค่นั้นเอง เอาแผ่นมาสไลด์ลงได้ค่ะ ตรงนั้นก็ได้ค่ะ เอาแผ่นสไลด์ สไลด์ลงมาได้ ของลูกสาวเขามีคล้ายๆ โดนัทนะคะ สูบลมเข้าไปมันจะเป็นกลมๆ เหมือนยางรถนะคะ แล้วก็เอาไปสไลด์ลงในที่ที่เป็นหิมะราบลงมาสูงๆ อ่ะ แต่ช่วงนี้ลูกไม่ว่าง ถ้าว่างก็อยากให้พาไปเล่นค่ะ อยากเดินไปตรงนี้ ถ้าใส่รองเท้าหิมะกล้าลุยนะเนี่ย เสียดายไม่ได้ใส่รองเท้าหิมะ ก็อยากลุยอีกค่ะ นี่ใส่รองเท้าที่เป็น <laughs> โทษค่ะ เป็นรองเท้าธรรมดาแบบเนี้ย มันลุยหิมะไม่ได้ค่ะ โอ้ย ดีจัง มันก็น่าจะลุยได้นะ น่าจะลุยได้ นี่ไงบอกแล้วค่ะ การมาเดินเล่นหิมะเนี่ย มันจะสนุก สนุกแล้วไม่อยากหยุด ได้ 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 ยังไม่สูงนัก นี่ ถอย ถอย เดี๋ยวก่อน ต้องดูก่อนว่าสูงไหม ถ้าเหยียบยวบลงไปไม่ได้นะคะ โอ้ อุ๊ย อุ๊ย นั่นไง <laughs> ไปโดนกอหญ้าแห้ง ไม่เสี่ยงค่ะ ไม่เสี่ยง ขอกลับไปก่อน ไปใส่รองเท้าสโนว์ที่เป็นบูทมาดีกว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะมีนกมีกระรอกนะ ตอนนี้ไม่มีค่ะ จำศีลหมดแล้ว สนุกมาก แต่หน้ากากก็ยังต้องใส่นะคะ ยังใส่หน้ากากอยู่ นี่ไงล่ะ ที่เดินมาเมื่อกี้ ดูที่บนเสื้อ สนุกนะเนี่ย สนุกจัง ไม่ได้เกี่ยวกับอายุค่ะ ช่วงนี้เดินไปไหนมันจะเหมือนเมืองร้าง เพราะคนจะอยู่ในบ้าน จะออกมาข้างนอกเฉพาะที่เขาจะไปซื้อของ เพราะข้างนอกมันอากาศมันเย็นไงคะ นี่ น่ะเห็นไหม แข็งโป๊กเลย เนี่ยค่ะ แข็งโป๊ก ถ้าล้มลงนะ ถ้าล้มลงนะคะ แล้วก็มาโดนตรงนี้นะ หมายถึงล้มแล้วมากระแทกกับตรงนี้ แขนหักสะโพกแตกได้นะคะ เพราะข้างล่างมันจะแข็ง อันตรายมากๆ เนี่ย อย่างนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเดินแล้วล้มนะคะ จะให้ดูนะ นะ มันจะแข็ง แข็งเป็นหินเลย โอ้ สนุก <laughs> ได้สนุกอีกแล้ว ไว้พบกันใหม่นะคะ เนี่ยอยากจะเดินไปตรงนี้ก็จะไม่ได้ รองเท้ามันสั้น ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ <laughs> กดไม่ได้